ส่งงานครับ ตัวนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ นะ ปี สองพันยี่สิบ อุด EGR เปลี่ยนแคทนะ นี่ครับตัวปัญหา ถอดยากมากครับ แต่ถ้ามาเจอเราก็ถอดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงด้านหลังกันครับ อันนี้ก็ด้านในครับ ปกติไฟไม่โชว์นะครับ ค่าเดิมทุกอย่างนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ ป้ายแดงใหม่ๆครับ นี่เจ้าของรถ จากนครปฐมครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ผมชอบหน้าจอมันนะครับ ว่าง